สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับเรียนคณิตแสนง่าย Math by ครูน้ำตาลกันอีกครั้งนะคะวันนี้คุณครูน้ำตาลจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแก้โจทย์ปัญหาโดย หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะ สอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหา และ สาม แสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ ซึ่งวันนี้คุณครูน้ำตาลจะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ สาม ข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดในคลิปวิดีโอนี้ หนึ่ง ข้อค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ตัวอย่าง การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา ข้อหนึ่ง วิวนั่งเครื่องบินใช้ระยะเวลา ห้า ชั่วโมง และนั่งรถบัสเที่ยวอีก สาม ชั่วโมง วิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมกี่ชั่วโมง เด็กๆ คะ เรามาวิเคราะห์โจทย์โดยใช้ดินสอสีเขียว ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ข้อมูลชุดที่หนึ่ง ใช้ดินสอสีส้ม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ข้อมูลชุดที่สอง และใช้ดินสอสีแดง ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถาม ต่อไปเรานำสิ่งที่เราขีดเส้นใต้แล้วมาเขียนในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือนั่งเครื่องบิน ห้า ชั่วโมง และนั่งรถบัส สาม ชั่วโมง ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมกี่ชั่วโมง ต่อไปเป็นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บาร์โมเดล บาร์โมเดลสีเขียว แทนนั่งเครื่องบิน ห้า ชั่วโมงค่ะ ส่วนบาร์โมเดลสีส้มแทนนั่งรถบัส สาม ชั่วโมง ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามคือนั่งเครื่องบินและนั่งรถบัสรวมแล้วกี่ชั่วโมงเราจะใช้เครื่องหมายปีกกาสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วใส่เครื่องหมายคำถามด้านล่างค่ะ ต่อไปเราจะนำบาร์โมเดลของเรานะคะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ ห้าบวกสาม เท่ากับเท่าไร หลังจากนั้นเราจะมาแสดงวิธีทำกันค่ะ วิธีทำนำข้อมูลชุดที่หนึ่งมาเขียนก่อนนะคะ นั่งเครื่องบิน ห้า ชั่วโมง ตามด้วยข้อมูลชุดที่สองค่ะ นั่งรถบัส สาม ชั่วโมง เด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นใต้ตัวบวกและเขียนเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาหาคำตอบของสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ นั่นก็คือนั่งเครื่องบินและรถบัสรวม ห้า บวก สาม เป็น แปด เขียนเลข แปด ขีดเส้นใต้สองเส้นเพราะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วค่ะ ตอบ วิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวม แปด ชั่วโมง ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองค่ะ พลใช้ระยะเวลาซ้อมกีตาร์ เจ็ดสิบ นาที ส่วนแพรใช้ระยะเวลาซ้อมเปียโน สี่สิบห้า นาที พลใช้เวลาซ้อมนานกว่าแพรกี่นาที เอาละค่ะ เรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ เด็กๆเตรียมดินสอสีเขียวและดินสอสีส้มนะคะ ข้อมูลชุดที่หนึ่งค่ะ พลใช้ระยะเวลาซ้อมกีตาร์ เจ็ดสิบ นาที ข้อมูลชุดที่สองนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยดินสอสีส้ม แพรใช้ระยะเวลาซ้อมเปียโน สี่สิบห้า นาที และสุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถามใช้ดินสอสีแดงค่ะ พลใช้เวลาซ้อมนานกว่าแพรกี่นาที หลังจากที่เราขีดเส้นใต้ด้วยดินสอสีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาเขียนในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือพลซ้อมกีตาร์เจ็ดสิบนาที และแพรซ้อมเปียโนสี่สิบห้านาที ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือพลซ้อมนานกว่าแพรกี่นาที เอาละค่ะ ต่อไปเรามาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บาร์โมเดลกันนะคะ วาดบาร์โมเดลสีเขียวแทนพลซ้อมกีตาร์เจ็ดสิบนาที หลังจากนั้นเราจะวาดบาร์โมเดลสีส้มค่ะ แทนแพรซ้อมเปียโน สี่สิบห้านาที และสุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถามเราจะใช้ปีกกาสีแดงเหมือนเดิมค่ะ และใส่เครื่องหมายคำถาม นั่นก็คือพลใช้เวลาซ้อมนานกว่าแพรกี่นาที ต่อไปเราจะนำบาร์โมเดลที่เราได้วาดไว้แล้วมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำค่ะ สำหรับประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบ ลบ สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำ เขียนข้อมูลชุดที่หนึ่ง พลซ้อมกีตาร์ เจ็ดสิบ นาที ต่อไปเขียนข้อมูลชุดที่สอง แพรซ้อมเปียโน สี่สิบห้า นาที เด็กๆ อย่าลืมขีดเส้นใต้ใต้ตัวลบหนึ่งเส้น และเขียนเครื่องหมายลบด้วยนะคะ ต่อไปเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม พลซ้อมนานกว่าแพร เจ็ดสิบ ลบ สี่สิบห้า เริ่มที่หลักหน่วย ศูนย์ ลบ ห้า ไม่ได้ ไปขอยืม เจ็ด ในหลักสิบ เจ็ด ให้ยืมมาหนึ่ง ตัวเองเหลือหก ศูนย์ ในหลักหน่วยได้มาอีกสิบ เป็น สิบ ลบ ห้า เหลือ ห้า ต่อไปเป็นหลักสิบ หก ลบ สี่ เหลือ สอง อย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ตอบ พลซ้อมนานกว่าแพร ยี่สิบห้า นาที ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อที่สาม สำหรับข้อนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาที่มีหน่วยมากกว่าหนึ่งหน่วยค่ะ เด็กๆ ลองมาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูน้ำตาลนะคะ เอมเที่ยวตลาดน้ำตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที และออกจากตลาดน้ำเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที เอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำนานเท่าใด เด็กๆสังเกตหน่วยในข้อนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมดสองหน่วยด้วยกันคือ หน่วยที่เป็นนาฬิกาหรือชั่วโมง และหน่วยที่เป็นนาทีค่ะ ต่อไปเรามาวิเคราะห์โจทย์โดยการใช้ดินสอสีขีดเส้นใต้ที่โจทย์กันค่ะ ดินสอสีเขียว ขีดเส้นใต้ ข้อมูลชุดที่หนึ่ง ดินสอสีส้ม ขีดเส้นใต้ ข้อมูลชุดที่สอง และสุดท้ายดินสอสีแดง ขีดเส้นใต้ สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ต่อไปเราจะนำสิ่งที่เราขีดเส้นใต้ไว้ มาเขียนในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เอมเที่ยวตลาดน้ำตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที ออกจากตลาดน้ำตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือเอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำนานเท่าใด ต่อไปเราจะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ bar model ค่ะ ซึ่งเราจะนำสิ่งที่เราวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั้นมาทำเป็น bar model นะคะ สำหรับข้อนี้ bar model นะคะ เราจะมีแค่แท่งเดียวเท่านั้นค่ะเด็กๆ ซึ่งนั่นก็คือ bar model สีแดงค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เอ๊ะ แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อยู่ตรงไหนดีคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับสิ่งที่โจทย์ให้เป็นข้อมูลชุดที่หนึ่ง เป็นเวลาเริ่มเที่ยวตลาดน้ำ จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ และข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ชุดที่สอง เป็นเวลาที่ออกจากตลาดน้ำ จะอยู่ทางขวามือ แบบนี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนเครื่องหมายปีกกา และใส่เครื่องหมายคำถามด้วยนะคะ ต่อไปเราจะนำ bar model มาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ สำหรับประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้มีสองหน่วย ดังนั้นเราจะเขียนโดยใช้จุดทศนิยมแบบนี้ค่ะ สิบหกจุดสองห้า ลบ สิบสองจุดสองห้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำ ในข้อนี้มีหน่วยสองหน่วย ดังนั้นเราจะเขียนหน่วยไว้ข้างบน แบบนี้ค่ะ หน่วยนาฬิกาเราใช้เป็นชั่วโมง และหน่วยนาทียังคงเป็นนาทีเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ สำหรับข้อนี้เราจะใช้ข้อมูลชุดที่สองเป็นตัวตั้งค่ะ ออกจากตลาดน้ำเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที ส่วนตัวลบจะเป็นข้อมูลชุดที่หนึ่ง เริ่มเที่ยวตลาดน้ำเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที เด็กๆ อย่าลืมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นใต้ตัวลบ และเขียนเครื่องหมายลบด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาหาสิ่งที่โจทย์ถาม เอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำ เริ่มลบจากหน่วยนาทีก่อนนะคะ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบห้า เป็น ศูนย์ ต่อไปเรามาลบที่หน่วยชั่วโมง สิบหก ลบ สิบสอง เป็น สี่ อย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้น เพราะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วค่ะ ตอบ เอมใช้ระยะเวลาเที่ยวตลาดน้ำ สี่ ชั่วโมง ช่วงฝึกคิด สำหรับฝึกคิดวันนี้คุณครูน้ำตาลมีโจทย์ปัญหามาให้เด็กๆหนึ่งข้อค่ะ ให้เด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยการขีดเส้นใต้ เขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบค่ะ ลิซ่าใช้เวลาซ้อมร้องเพลง ห้าสิบห้า นาที ใช้เวลาซ้อมเต้น สามสิบ นาทีลิซ่าใช้เวลาซ้อมร้องเพลง นานกว่าซ้อมเต้นกี่นาที ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ คุณครูน้ำตาลอยากให้เด็กๆฝึกฝนเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มทักษะทางคณิตศาสตร์ แล้วกลับมาพบกับเรียนคณิตแสนง่าย Math by ครูน้ำตาลได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ